สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนลงตัว Discord Mod นะครับ ก็ทุกคนจะได้ไฟล์ไปเป็นอย่างนี้นะครับ กดติดตั้งแล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไป ก็ให้เรากดติดตั้งครับ install ตรงนี้ ก็ถ้าติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้น successfully นะครับ ก็กดโอเคแล้วกดปิดไป ก็ให้เราเข้า Discord ครับ พอเข้ามามันก็เป็นหน้าต่างอย่างนี้ครับ ก็ให้เราไปที่ setting ครับ ก็มาที่ plugin ครับ ก็ฟังก์ชันแรกที่ผมจะสอนใช้ก็คือ Fake Nitro ครับ แล้วก็กดเปิดไปนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นให้เรา restart รอบนึงครับ ก็ให้เรากด restart มันไปครับ เนี่ยพอมันรีเสร็จแล้วก็กลับมาหน้าเดิมครับ ฟังก์ชัน Fake Nitro แล้วก็สามารถใช้เอ่อฟังก์ชันแบบว่าส่งอีโมจิได้นะครับ ที่เป็นของ Nitro สามารถแชร์จอ แล้วก็ปรับคุณภาพเอ่อความคมชัดแล้วก็ frame rate ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Fake Profile Theme นะครับ ก็ให้เรากดเปิด มันก็จะให้เรา restart อีกรอบหนึ่งนะครับ อพอเรา restart เสร็จก็มาที่ setting ครับ แล้วก็ไปที่หน้าตา ครับ แล้วก็สามารถเอ่อใช้โปรไฟล์ได้ครับ ที่เปลี่ยนสีหน้าตา Discord อ่านี่ครับปรับเป็นสีปรับได้ทุกสีเลยนะครับ ก็หน้าตาของ Discord ก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็นอันนี้ ก็ดูซ้ายบนครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Cloner นะครับ ตอนนี้ ฟังก์ชันมันก็คือเราสามารถ copy emoji จากเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งมาหาเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการได้นะครับ ก็สมมติผมจะ copy emoji นี้แล้วก็ จะเพิ่มเข้าเซิร์ฟตัวเองนะครับ ก็ให้เราคลิกขวา emoji ที่เราจะ copy นะครับ ก็คลิกขวาปุ๊บก็จะขึ้นให้ clone emoji นะครับ แล้วก็กดไปทีนี้ก็จะให้เราเลือกครับว่า จะให้เราเพิ่มเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนครับ ผมก็จะเพิ่มเข้าเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ มันก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่ คนอื่นก็เห็นเหมือนกันนะครับ ปกติเลย ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ better folder กับ plain folder ก็รีไป พอรีอย่างนี้ครับ ก็คือฟังก์ชันนี้จะเก็บโฟลเดอร์แบบสวยๆ จัดหน้าตาให้มันสวยครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ จริงๆ มันมีอีกเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ใครที่เอ่ออยากทำเองก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมจะสอนก็คือเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนปกธีมของ Discord ครับ ก็ให้เรามาที่ setting แล้วก็ไปที่ธีมครับ แล้วก็เอ่อหาธีมไว้ตรงนี้ครับ ก็กดเข้าลิงก์มา มันจะขึ้นเอ่อมันขึ้นเป็นหน้าตาดิอย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากได้แบบไหน อ่าสมมติว่า อยากได้อ่ะอันนี้แล้วกันกดดาวน์โหลดมาครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ ก็ให้เรากลับมาที่ Discord ครับ ก็ไปที่ Open Theme Folder ออกมาแล้วก็กลับมาวางในโฟลเดอร์เดิมนะครับ แล้วก็ปิดไป แล้วก็ให้เรากดตรงกลางครับ โหลด อ่ะ มันก็จะขึ้นมาครับ อ่ะ อันนี้เป็นอันที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นะครับก็กดติ๊กถูกไป ครับ มันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ปรับได้หมดเลย ครับก็ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใน Discord ของผมนะครับ ก็ใครอยากมานั่งปรับนั่งทำเองก็ สามารถโหลดมาได้เลย ก็ตัวนี้มันไม่ผิดกฎ Discord ครับ ไม่โดนแบนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ